ไปทานซูชิสายพานที่ญี่ปุ่นกันฮะ นี่อีกหนึ่งร้านที่คุ้มค่าสุดๆไปเลย ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วแนะนำซูชิสายพานสุดประหยัดสุดคุ้มร้านนี้ฮะ Kura Sushi ฮะ ร้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเยอะหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ยากฮะ เข้าไปจิ้มจิ้มได้ นะ นี่ร้านเขาเนี่ยมีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลยนะฮะ รวมถึงบางสาขาในต่างประเทศด้วย รวมๆแล้วเนี่ยห้าร้อยกว่าสาขาเลยนะ นี่ในญี่ปุ่นเองก็หลายร้อยสาขาละ ใกล้ที่ไหนก็ลอง search ดูนะ วันนี้เรามาทานที่สาขาในเมืองโยโกฮาม่านะ ใกล้ๆกับกันดั้มเบสโยโกฮาม่านี่เองนะฮะ นี่บรรยากาศร้านเป็นอย่างนี้ฮะ เราก็สั่งอาหารจากแท็บเล็ตเอานะ วันนี้ที่เรามาเขามีเมนูพิเศษเป็นเมนูปูรวมๆแบบนี้ด้วยนะ work มาก คุ้มมากๆเลยเนี่ยจานนี้ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยที่ Kura Sushi เนี่ยเขามีซาซิมิให้สั่งด้วยแบบนี้นะ ก็คนที่ไม่อยากทานข้าวก็สั่งเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็รวมๆเนี่ยเมนูถือว่าหลากหลายมากๆนะสำหรับเมนูซูชิ แล้วก็ราคาไม่แรงเลยจริงๆ เริ่มตั้งแต่ร้อยเยนขึ้นไป แล้วก็ถือว่าเป็นอีกร้านที่เล่นนะ เราว่าเขามีของเล่นให้ด้วย หมายถึงว่าถ้าเราทานครบตามจำนวนที่เขากำหนดเดี๋ยวบางวันก็อาจจะได้ของที่ระลึกกลับบ้านด้วยนะ ก็ถือว่ารสชาติอาหารกับราคาคุ้มค่านะ วัตถุดิบก็สดดี เป็นอีกหนึ่งร้านซูชิสายพาน ราคาคุ้มค่าที่เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะ ก็ลองดูเมนูเขาเยอะจริงๆนี่ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาเก็บจานนะ ปกติเราก็จะซ้อนๆตั้งไว้ใช่ไหม ที่นี่ไม่ต้อง ที่โต๊ะเนี่ยมันจะมีช่องให้เราหยอดจานแบบนี้ไปเลย เดี๋ยว มาเครื่องมันก็จะนับของมันเองว่าเราทานไปเท่าไหร่นี่แบบนี้ฮะ สะดวกดี